แน่ ที่บอกคือหมอลำมูลนะลำแล้วนะ ลินราชนามของข้าพเจ้า มเหสีข้าพเจ้าคือจันทา สายสามโมงข้าพเจ้าเคยไปว่าราชการบ่เศร้า เอาแล้วมื้อนี้บ่เห็นจันทาขึ้นมา จะนั่งถ่าจันทาจากข้าวซะก่อน แน่น้องสาวพ่อข้าน้องพี่เดินไปไวๆพ่อข้าน้องพี่เดินไปไวๆลันเสปาสาดกวงสีเขาบ่เหลืองไม่กำเจงโบเพงามคำมาฟังคำนำเขาระบ่ดื้อดื้อน้อง ของไฟตาในเด้อพุ่นขุนทรงพี่หลงมักน้องคือของแท้มักแท้แท้แต่ละแน่คนสวยแม่เอาไว้ผมดำแม่ลำมองว่าพี่นี่ไม่ร้องแฟนสองนี่ไปก็เลยบ่เห็นจากได้ใจในน้องตนบัวดอกว่าสิมาละเพิ่นบานเลิงบัวดอกว่าสิมาละเพิ่นบานเลิงว่าสิเมียนมันเป็นเรื่องที่เด้อมื้อนี้ดอกเรามองว่าทางพี่ อันนี้เป็นหมอลำเพิดสมัยก่อนครับ ผู้ใดอยากฟ้อนมาเด้อพี่น้องเด้อ
ลองเป่าเป่าใส่เว้าเป่าเป่าใส่เว้า เป่าใส่เว้า
โอ้รับประทานแล้ว
โอ้ธรรมดา
พี่น้องเอ๋ย10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นกวางมายามหนัง เต่าขึ้นเล่าจังเห็นหน้าเจ้าปีละเทือ
ฮะ
เอา
ไปใส่เบิดคือบ่คือสิเห็นทีเดียว
ว่าไป เอา
ครั้งว่าคือเราบ่เห็นกันติ ฮะ
เอามากันนี่
โอ้ย
พี่น้องเอ๋ย10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นปวงมายามมัง เก่าขึ้นเล่าจังเห็นหน้าเจ้าปีละเทือ ไผว่าเมืองอีสานเศร้าสิพามัน
ก่อนคนจะออกต้องวิโอกัน
โย
โอเปิดกลางวันนี้เออ
ติ เมื่อกี้เจ้าคือบ่
มันนี่สิโอ้ยฟังโอ้แล้วเปิดประกันเลย
โอ้ติบัดนี้ ติ
เออผู้ใดขนาดไหนเสียงดีสิมึงสิหูเลยผู้สิโอมาที่ไหนเลย โอ้ยแล้ว
เสียง
เออ
เปิดประกันเลยบัดนี้ยังเปิดประกันนี่
กองเงาให้เป็นเปิดเป็น โอ้โอ้
จังว่าเปิดผ้าม่านกัง
เออโอ้สักวัน
โอ้ยก่อน
เออ
เอาเมื่อกี้ลำไปเลยโอ้เอา
เอาฟังกันไหม โอ้ย
เอาสิก่อนเลยสิ
ที่ก่อนเออแมน
บ่ลำ เราบ่ลำมั่วครับแล้ว
อ๋อบ่ลำขึ้นก่อนเปิดเพลงที่ไพ่ก่อนเขาชอก
บ่ลำเพิ่น
เอ
อ่ะ
อเถอะ
เออ
ห้ำ
เออ
แค่กองเงาหาเป็นโตเป็นตม
โอ้ย
ไอ้ข้าไปเบิ่งแค่ของ
ละบุญเอ้ยบุญพี่ใจมันหน่อย บ่หวังขอ ยสิได้ห่วม บุญบ่ขาดได้รวมสินอนให้ อยู่ผู้เดียว ว่าน้อยายโอ้ย โอ้ ยลานางลานนาง
หมอลำเพิ่นขึ้นสิก็มีติเลย
บัดนี้เปิดกลางนี่บัดนี้เปิดกลางนี่บัด
แม่นหมอลำเพิ่นอยู่ติ
แมนครับที่เดียวเป็นที่เหมือนเลย
อาจารย์ไหน
ทุกอาจารย์ครับ
แม่นบ่อาจารย์
แมน
เออลำเพิ่นลำมูน่ะ
จังซี่เออ
ก่อนติ
บัดนี้เปิดประกันนี่บัดเออบัดนี้เออจังแมนแน่บัด
มาจังว่าประมาณกันติบัดนี้
ไม่จังเปิดนี่
เป็นชีลาคันบ่ลำ
ติ
บ่ลำมูบ่ลำเพิ่นน่ะ
แม่นบ่
ต้องปวดแขวก่อน
มีก่อนติ
เออปวดแขวก่อน
ฟ้าแล้วเปิดผ้าม่านกลางแจ้งสว่างดอกพอดี จารุนี่อยู่ในจอบ่ทอนางโอ้ยมาฟังเอ้ยอาย
มีแต่อ้อติแล้วนี่
คนเดือเลยดิ
บ่มีแต่ติ
คนเดือเดียวดิ
นั่งแล้วนั่ง
โอ้เอาไปใส่หั่นน่ะ
เออใจไปใช้หัน
ลาก
เว้ยว่ามันสิใจไหมเว้ย
เลย อ๋อบอ
เอาบอกไหมบอกไหม
เว้ยกะลอยยาวไปพะยังเว้ย
เดี๋ยว
เออกันยาวดีแล้วดีแล้ว
เอานี่ลงไปเต้นนะ
อืม ไปเรียนฝ่ายน้อง